ไปทางสไปดิ ลูกนี้นี่ฮะโอ้โห ทำอะไรไม่ได้ฮะทางฝั่งตะบีฮะ บอลกันอยู่ฮะบอลอยู่ทางฝั่ง เจ้ามานะ อยู่ที่เจ้าก้าฮะกลับมาที่ กลับมาที่เจ้าก้าอีกครั้งหนึ่ง เจ้าก้ายัดมาทันเป้ทำชิงมาเจ้าวัดให้มาลูกนี้จับบอลมาที่ไม่เจ้าไม้ ขึ้นมาก่อนนะที่เจ้าบัสเจ้าบัสกลับมาที่เจ้าหนึ่งช็อปปี้ ให้มาก่อนที่เจ้าตะวัน ตะวันให้มาก่อนที่เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งยังไง อยู่ที่เจ้าหนึ่งโยกโยกยังโยกให้มาก่อนอยู่ที่ทันเป้ทันเป้เข้าซ้ายลูกนี้ ไม่ได้กันทูรูทูรูเคลียร์มาเจ้าธงเก็บบอลได้ให้มาก่อนที่ฝั่งซ้ายจับซ้ายยังไม่ให้ให้มาลูกนี้ยังติดที่เจ้ากาเจ้ากาเอาออกเข้าทางที่เจ้าบัตอ๋อไม่ใช่ที่สไปสไปสไปยังไงยังไงยังบอลอยู่ หักมา เรียบแม่ ข้ามคานซะแล้วครับแม่ เขายิงข้ามคานข้ามสนามใจจะขาด โอ้ เอาลูกนี้ โยนมาที่เจ้าไม้พักได้สวยลูกนี้แม่ที่ อ้าวลูกนี้ยังเบียดยังบางที่เจ้าไม้ยัง อยู่ที่บอลออกอะ เป็นทุ่มอะ ทุ่มมา ไปมาก่อนหักมา ลูกนี้แม่แหนฟองนะ งั้นอ่ะ เขาคุยอะไรวะ เออคุยกันอ่ะเออตามแผนพรุ่งนี้นั่นนะอ่ะเออ เอาไป เออ เอาสูตรนี้มาจากไหนวะ ครับลูกสูตรลูกนี้ยิงโอ้โห โอ้โหกันตั้งนานนะแค่นี้เหรอ เอาลูกนี้ไฟได้ไฟได้ลูกนี้ออกมาให้มาก่อนที่ฝั่งขวาฝั่งขวาลูกนี้ยิงเรียบร้อย เอาไปบอกขอนอนก่อนนะแหม โอ้โหลูกนี้ฮะ นะฮะอยู่ที่ทางฝั่ง เจ้าบาสนะกลับมาที่เจ้าก้าฮะ กลับมาที่ระบีฮะ กลับมาที่ระบีอีกครั้งหนึ่งฮะเคาะคืนมาอยู่ที่ทางฝั่งตะวัน ตะวัน อ่า ให้มาพี่คุณเดชตัดได้ฮะพี่คุณเดชยังวัดยูเนต้ายูเนต้าตีโอ้ไม่น่าคิดเลยลูกยิงโอ้โหยังไง แม่ยิงกันดิโอ้โห แม่พี่คุณเดชแก แกน่าจะเขินนะดูทรงอะ แม่ โอ้น่าจะเขินลูกจังหวะกี้นะก็เลยเสียบอลนะพี่คุณเดชนะ โอ้ อ่าคุยกันอ่ะสูตรเดิมสูตรไหนคุยกันวันไหนยังไงอ่ะ โอ้โห เอาก็ไม่รู้ฟรีครับทางฝั่งช่างกันนะ ตรงนี้ลูกสูตรยังไงที่หนึ่งขอคืนมาลูกนี้ยิงโอ้โห นี่คุยกันตั้งนานนะ ลูกนี้ ลูกนี้แม่ ไปฮะ ลูกนี้เจ้าดิเชปี้คืนมาที่ตะบี ตะบีให้มา ที่เจ้าก้า กลับมาที่ตะบีครั้งหนึ่ง ให้ไปที่ฝั่งขวา โยนมาลูกนี้ ให้ที่เจ้าก้าอยู่ที่ปีกซ้าย ลูกนี้โยนมาโอ้โห ทันไปบอกกระโดดย่องย่อง โอ้โห เอาครับได้ไปลูก กูตายกูตายแท้ โยนมาลูกนี้ตรงกันลูกนี้ได้ยังอยู่ฮะเฮ้ยลูกนี้ ลูกนี้มงเช็ดมาที่ฝั่งขวาเก็บบอลที่สไปสไปให้มาที่ฝั่งซ้ายยังติดยังเก็บไปไม่ได้ที่สไปสไปยังไงโยกไปให้มาที่ฝั่งซ้ายลูกนี้ไม่ได้ให้มาโอ้โหติดทางฝั่งข้างหลังลูกนี้เช็ดมาโอ้โหแม่ โอ้โห อืม ดีไปมาก่อนนะ กลับมาที่ฝั่งซ้ายที่ก้าให้มานี่ฮะยิงเจ้าไม้เจ้าไม้ลูกนี้ล็อกมาเจ้าไม้ลูกนี้ให้มาติดตะวันกระทิวลูกนี้ยังไงลูกนี้ยังไงไปแล้วลูกนี้ให้มาจะดูจะดูตีมา ให้มาลูกนี้ตะวันยังได้เจ้าก้า ลูกนี้แม่ ฝ่าซะแล้วฮะโอ้โห โอ้โหนี่ฮะ กองเชียร์ไฟในนายเอ็กซ์มนุษย์ดีกรีฮะนี่ฮะดูไว้ฮะมีเสียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นฮะโอ้ โอ้โหนี่ฮะ แม่กองเชียร์ทางฝั่ง Friday Night ฮะ โอ้โหทำไมอ่ะ คนภาคเดินไปไหนก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวถ้ามันไหลแลนมานะ
เรื่องของมึงดิ <laughs> กูภาคเนี่ย เอาครับ ภาพรอบภาพเลยลูกนี้ยิงโอ้โห
ตามตามตามเดินเลยเดินเลย
เออยังอยู่ฮะ
เดินเลยเดินเลย
เดี๋ยวไป
เดิน อ๋อประกบเลยแสดงว่าตั้งประกบเล่นมาเนี่ย เติมเติมเดินเลยเดินเลยไปยีเล็ด
เอาละครับกลับมาที่
บอลต้องเอาสกอร์
เชียร์ครับเชียร์เชียร์
สวยสวยนั่นแหละ
เก่งกว่าฮะอัดฉีดลูกละกี่พันหมื่นหนึ่งเฮ้ยใจ เอาลูกละสิบบาทจัดไปฮะโอ้โห แม่ ยังอยู่ฮะ แม่ได้ไปลูกคอนเนอร์ให้มาลูกนี้จับไป จับแล้วครับลูกนี้ยิงโอ้โห
แม่ดันเลยดันเลย
แม่ โอ้
เอาเลยเอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ด
คนยิงใจจะขาดคนเชียร์ก็เชียร์ใจจะขาดแม
เดินเดินช่วยกันเลยเดินเลยเดิน่เลย เดินเลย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 ประกบอยู่เดินเลยเดินเลย
เอากลับมาที่ ทางวังช่างอัน
ไปเลยไปเลย
ให้มาก่อนที่จะได้ยิงโยนมาให้กับที่เจ้ากล้าเจ้ากล้าเก็บมาไม่ได้ลูกนี้ยังไงให้มายังไม่ได้ที่จะไปจะไปยังไงลูกนี้ให้มาเจ้ากล้ายิงยังไงยังไงอยู่ลูกนี้ขวายังไม่ได้เจ้ากล้าเอาลูกกลับมาลูกนี้จะลูกให้มาที่ขวาเก็บมาที่เด่นเด่นโยนมาสวยให้มาที่จะลูกไปที่มาซ้ายเก็บมาที่จะลูกเจ้าลูกแตกไป ไป
ช่วยกันดูหลังหน่อย
ลูกนี้ให้มาลูกนี้โก้ ลูกนี้ไปได้ไม่มีประตูแล้วอาดีจะไปให้มาลูกนี้จะไปเตียมันจะมันให้มาจะลูกยิงลูกนี้โอ้โห แม่ลูกนี้ฮะ แม่ประตูไม่อยู่บอกเล่นเองเลยฮะแม่ โอ้โห แม่ประตูไม่อยู่ฮะ โอ้โหลูกนี้ย้อนมาลูกนี้มองเช็ดมาที่จะไม่กลับมาทันเป้ทันเป้ลูกนี้ยิงลูกนี้ลูกนี้ซุปเปอร์เซฟมาแม่ที่จะนน เจ้านนท์มาลูกยังไงเจ้านนท์
เราจะไปเล่นเดี๋ยว
เสียออกมาให้มาที่เจ้าธงเจ้าธงเก็บบอลได้ไหม
ขวาขวา
ยังยังไงยังไงที่เจ้าธง
เจเลน ไอ้ ไอ้ ไอ้
โอ้โหดูที่เอือนแม่
เดี๋ยว ลูกเกนบอก
โอ้โห
เจเลนเดี๋ยว
แม
เจ่เลนเดี๋ยว เจเลนเดี๋ยว
นี่ฮะโอ้โห
เห็นบ่ เห็นบ่ จับเลยจับเลย
ดูทันเป้ด้วยครับแม่
เออเดี๋ยวที่แหละ
โอ้โหไม่ ไม่น่าจะเชื่อว่าจำวันได้ขนาดนี้ฮะ
ไปเดี๋ยว
แม่
ไปบอยไป
ดูครับเป่าทันเป้ฮะ
อยู่ติดเขาแบบที่ผมอยู่อ่ะไม่ต้องไปใส่
บอย บอยบอยไล่บี้นะบอยบอยปิดกลางเลยนะ
เอาละดูการประกบฮะแม่
บอยยืนต่ำนะไม่เติมนะบอย
แห้งอ่ะ
ดูผู้เล่นด้วยครับแม่ จะไหวหรือเปล่าฮะ แม่กองเชียร์บอกว่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
หายใจไม่ทันเลย
เออ เออ เอาครับแม่ ได้เปลี่ยนตัวจริงฮะโอ้โห มีการบาดเจ็บมาทันเป้ฮะน่าจะเป็นข้อเท้าฮะแม่ เอาครับดูผู้เล่นด้วยครับแม่ เอาเร็วดิเร็วดิวิ่งช้าจังเลย โอ้
ไว้ขวาลงมา
เอาแม่ อาการบาดเจ็บฮะทางฝั่งทันเป้ฮะโอ้โห
ไล่บี้กลางเลยนะกันไม่ปล่อยนะบอย
โดนกระชอกกระชอกขนาดนี้ก็โอ้โหน่าจะพักอีกยาวฮะ โอ้ เอามาชมเกมกันต่อฮะ ยังมีเวลาเหลืออยู่ฮะทางฝั่งไฟเดย์ฮะ ถูกตัด
ปักเลย
เอาเป็นตะคิวอ่ะโอ้โห ตะคิวกินซะแล้วฮะ เสียบุคลิกเลยฮะ ดูดีให้มาที่เจ้า ตอมเดียเจ้าตอมเดียบังบัง เออตรงนี้
ฮะ
ออกได้พี่เป้เดี๋ยวผมแบกกันเดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวผมแบกกันไกลให้มาตัดออก
เดี๋ยวลงแค่หน่อย ไม่จบเลย
เอาแล้วตรงนี้จ่ายมาก่อนนะ ตรงนี้จ่ายมา
เอา ไอ้บอยเล่นบอย
โอ้พี่น้องเก็บบอลไม่ได้เอ้าเจ้าตอมเดียเจ้าตอมเดียยังไงขึ้นมาที่เจ้าไม้เจ้าไม้ยิงหักข้อมาแม่
บอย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  ให้ไปเก็บไปเลยกลาง
นี่ฮะ
ไปเขียนเลย เดี๋ยวขอหน่อยนึงหน่อยนึง
โอ้โห
ไปไปทันมันเด็ด
ดูดีให้มาสั้นๆนะเก็บบอลไม่ได้ฮะทางฝั่งไฟเดย์ผู้ที่ทางฝั่งเบอร์ยี่สิบเก้าให้มาที่ฝั่งขวาลูกนี้เตะมาเจ้าเดียลูกนี้ยังไงยิงมาลูกนี้
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ไปไปตรงกลางไปไปตรงกลาง
โอ้ แม่ ยังจบไม่ได้อะโอ้โห
เดี๋ยวกระชากหนีแม่งเลยเดี๋ยว
แหมถ้าเกิดเข้านี้นี่อาจจะไล่มานะ แต่ก็ยังไม่ได้ฮะ
ไล่สุดไล่สุดไล่สุด
ลุยให้มาที่เจ้ามัดเจ้ามัดกลับมาที่ฝั่งซ้ายที่เจ้าไม้เจ้าไม้ยังไงเจ้าไม้
ไปเลยไป ไปเบื้องหลังไว้ ยืดแล้วยืดแล้วจะยืดแล้ว
ยังโยกอยู่เจ้าไม้ให้มาเอาเจ้าเลียเจ้าเลียลูกนี้แตะไปแล้วลูกนี้เจ้าเลีย
ไปลงตรงกลาง
ลงนี้โอ้โห โอ้โหระวังกันด้วยนะครับแม่ จังหวะห้าสิบห้าสิบห้า โอ้ระวังกันด้วยนะครับ
ไอ้บอย จะยินตรงไหนได้เนี่ยสภาพเนี้ย
จังหวะในเกมห้าสิบห้าสิบครับระวังกันด้วยนะครับ
นี่จะจบแล้ว อีกแป๊บเดียว
เอาครับผู้รักษาประตูครับแม่บอกว่าแต่ไม่มีใครยิงกูยิงเองว้ายว้าวโห
คิวสามสองคิว
แหมถ้ายิงพลาดนี่ก็คือพลาดนะครับแหม คือทางฝั่งเจ้านนท์นะยืนหลังอยู่คนเดียวอะ พี่นนท์บอกว่าขึ้นไปเลยเดี๋ยวพี่สแกนกับตัวนี่
เย้เย้เท่าแรกเย้ เท่าแรกเย้ เท่าแรก ดันไปออกอ่ะ
เอาครับมาดูลูกฟรีคิกนะ
สวิตช์สวิตช์
ลูกนี้ให้มาสัตว์ยิงลูกยังได้อยู่อ่าแล้วครับไปตัดมาลูกนี้โอ้ โห โอ้โห ยังไม่ตรงกรอบอ่ะ แหม เอาลียังไงที่เจ้าโดน เจ้าโดนยังไงโยกมาให้มาที่ฝั่งขวาแม่จ่ายบอลไม่ดีฮะแต่ยัง ได้บลูทูมา ลูกนี้ทุบมา เก็บบอลไม่ได้ให้มาก่อนทำดีลูกนี้เคลียร์ออกมาเอาลูกนี้ทุนุนี่โมงโชว์ซะเลยฮะ
ไปเดินไหน
เนี่ยให้มาที่ฝั่งขวาเจ้าตำเลียยังไงเจ้าตำเลียลูกนี้ยิง โอ้โห แม่ สี่ประตูต่อหนึ่งฮะมาเป็นทางฝั่งเจ้าต้อมเลียแม่
เอายังไม่ยังเลยเลย
เอาละครับแม่เป็นทางฝั่งช่างงานนะออกลำพางแล้วครับสี่ประตูต่อหนึ่งฮะ ลูกนี้ให้มาสั้นนะ ที่ทางฝั่งเจ้าทิวฮะ เจ้าทิวลองซัดลูกนี้
อืม เข่า
โอ้โหสองประตูต่อสี่ครับแม่
ไปไปกลางนะ
เอาละครับแม่ อาชีพสองพันนะโอ้ โหกองเชียร์บอกไฟแดงบอกอาชีพสองพันนะโอ้โห เอาเลยครับแม่มาดูฮะ ยังมีเวลาเหลือๆอยู่ฮะ
ไปตรงกลาง
เอาลูกนี้ไอมา
ไปเดินกี่เลย
นี่ฮะกลับมาที่เจ้าบาส เจ้าบาส โยนมาลูกนี้เจ้ากาเจ้ากาลูกนี้
ยืนถึง
โอ้โหชอบกองเชียร์นี่จริงๆเอาทะเลครับทางฝั่งไฟเดไนเนี่ยโอ้โห เอาละครับกองเชียร์บอกว่าทดเวลาบาดเจ็บเนอะบาดเจ็บ เอาครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเมย์ครับเป็นทางฝั่งเจ้าดูฮะ เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยโอ้โหกองเชียร์นี่มีมีเสียงดังแค่อยู่จุดเดียวฮะที่เหลือเขาเงียบหมดฮะโอ้โห เออ เอาครับเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยนี่ฮะนี่ลงมาแล้วครับแม่ หน้ากากซอนหนึ่งมิลนะอ่า เอาครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วทางฝั่งสไปไลท์ ตรงนี้ให้มาก็ทีมจะสไปเอาสไปยังไงของอยู่ที่เจ้าเดียเจ้าเดียเห็นไปลูกนี้แม่โอ้โหระวังกันด้วยนะครับ โอ้โห กองเชียร์นี่สุดยอดจริงนะซะเลยนะแม่
จานถ่วงเวลาจานถ่วงเวลาแจกใบดำเลย
เอาครับมาดูลูกฟรีคิกฮะ ทางฝั่ง ฟาเดีย
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
โอ้ พร้อมแล้วลูกนี้จริง
ไม่ได้รุ่นไม่ได้ยังเลย
แม่ เราคาใจเขาข้ามคานนะโอ้โห เอามาชมเกมกันต่อ ลูกนี้โยนมาลูกนี้โอ้โห ลูกนี้โยนมาให้มาฝั่งซ้ายแม่สไปโอ้โหโทษทีฮะ
กดเลยกดเลยกดเลย เดี๋ยวพอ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 เลยเถอะ เจ้าหน้าที่เนี่ย ฮะ แล้วโทษโทษไหน โทษไหน
เอาครับลูกนี้จ่ายมายังเข้าทาง
ก็ได้เองเปิดเปิดหาที่สองอ่ะจะทำเรื่องมาถ่ายสองมาอยู่
ฝั่งช่างอัน เอาลูกนี้ยังคุ้มกันอยู่ลูกนี้ทางฝั่งเอาลูกนี้โยนมาโอ้โหบอกเลยสวยทีนะเธอนะลูกให้มา
เดี๋ยวนั้น
ลูกนี้ยังไง ซัดลูกนี้แม่เขียวออกฮะ ไอ้แล้วเจ้าเดียเจ้าเดียความเร็วสูงไปแล้วไปแล้วลูกนี้เจ้าเดียลูกนี้โอ้โห
จานมีใบเหลืองมา ใบเหลืองแล้วมาป่ะจาน จาน ใบเหลืองมาป่ะใบเหลืองอ่ะ
เฮ้ยเงียบดิมวยมาทำควายอะไร เขามีกรรมการมวยทำควายอะไร
มันกรรมการมาแจก
เออไปแจกเรื่องของเขามวยทำไม
เอาเอากดดัน
โอ้ยแม่งพูดอยู่ได้สัตว์
เออ
ดูหลายรอบแล้วมึงเนี่ย
เอาครับ จังหวะนี้ผมไม่พลาดนะครับ
เอากรรมการมาแจกเหรอ
แจกมึงบังคับเขาได้บ่
เอาครับเป็นลูกฟรีครับทางฝั่งไฟได้ฮะ เอาละครับมาดูว่า ลูกนี้ เอาละเอาละ โอ้โห อ่าเขาไล่มาแล้วครับสามประตูต่อสี่ครับแม่ลูกที่กำลังคุณฮะ โอ้โห เอาแล้วครับแม่ เอาโอ้ ลูกนี้ต้องเทมาแม่ โอ้โหมีอัดฉีดแล้วสองพันนะ เอาแล้วมาดูฟรีคิกครับ แหม
ไปยิงไป ยิงยิงเข้าไปกลางตัว
มาดูฟรีคิกในจังหวะนี้ครับ
ยิงตามบอลยิงสวน ยิงตามยิงตาม
ทางฝั่งสไปร์อะลูกนี้ยิงโอ้โหแม่
เดินสุดเลย
เอามาแล้วครับ โยนมายิงแม่
ไอ้ทีมกี่ทีแล้วเครื่องหลัง
สิบเก้าพี่
เก้า กดตอนเริ่มใช่ไหม
เอาครับเป็นลูกทูมาทางฝั่งฟอร์ตี้ไนน์เอ็กซ์มนุษย์ดีเกีย
ใช่พี่
อ่าตอนนี้ยังตามอยู่ครับ
ทุบไปนอกเลย
ลูกนี้โยนมายังเก็บไว้ไม่ได้ ไปมาก่อนที่ฝั่งซ้ายที่เจ้าทิวเจ้าทิวให้มาเอ้าลูกนี้พลาดยังเก็บตอกส้นไม้สวยอ่าแล้วที่เจ้าฝั่งเจ้าธงเจ้าธงให้มาที่ฝั่งซ้ายลูกนี้ให้มาลูกนี้ยังไงแล้วแล้วแล้วยังอยู่ลูกนี้ให้มายังเก็บไปไม่ได้ ลูกนี้ให้มาที่
ก่อนอะไรก็
ยังบังอยู่โยนมาขึ้นมา โอ้ เอารับได้เป็นลูกฟรีครับทางฝั่งช่างอานะ เอาครับ อ่ายิงเข้ามีลูกอัดฉีดนะห้าร้อยครับทางช่างอ่านนะ เอาลูกนี้หักมาหนึ่งยกปีเข้าสายลูกนี้แม่ ยังอยู่ฮะ ลูกนี้โมมาโอ้โห แม่นานว่าทางฝั่งช้างอ่านเอ็กซิ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
บาทเอาชนะทางฝั่ง
ยี่สิบพอดีเลยพี่เลย
ไฟนายเอ็กซ์ไม่รู้